เห็นน้ำใสๆแบบนี้แล้วไม่น่าเชื่อว่าจะเอามาทำเป็นเครื่องทุ่นแรงได้นะครับ แต่ก็เป็นไปแล้วแหละครับ และผมก็เชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดีครับ ก็ระบบไฮดรอลิกไงครับ
คำว่าไฮดรอลิกหมายถึงการไหลของน้ำในท่อครับ เพราะฉะนั้นระบบไฮดรอลิกจึงเป็นระบบที่ส่งถ่ายพลังงานผ่านของเหลวทำให้ได้พลังงานกลที่จะนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆ ได้นั่นเองแหละครับ หลักการของระบบไฮดรอลิกนั้นก็ง่ายๆครับ เนื่องจากน้ำเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถบีบอัดได้ เพราะฉะนั้นเมื่อส่งแรงลงที่กระบอกสูบข้างหนึ่ง แรงนั้นก็จะดันน้ำในท่อให้ไหลไปอีกทางหนึ่งครับ และทำให้เกิดแรงยกขึ้นที่กระบอกสูบอีกด้าน ทุกวันนี้ระบบไฮดรอลิกถูกนำมาใช้ประโยชน์ในทางอุตสาหกรรมเยอะมากครับ อย่างนำมาสร้างอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการยกของหนัก ใช้ทำเป็นปั๊มไฮดรอลิก หรือตัวอย่างง่ายๆ ก็เช่น แม่แรงยกรถนี่แหละครับ
เมื่อเรารู้จักเรียนรู้ธรรมชาติให้เข้าใจก็จะพบความมหัศจรรย์นะครับ และถ้าหากว่านำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม ก็จะเกิดประโยชน์มากมายเลยนะครับ